สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้น้องฟ้ามีข่าวดีมาแจ้งค่ะ น้องฟ้ามีห้องมาขายให้นะคะ ต่ำกว่าราคาประเมินค่ะทุกคนค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ห้องนี้ขายต่ำกว่าราคาประเมินค่ะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำค่ะ ขนาดพื้นที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสามหก ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องของคอนโดเอสตาสะพานใหม่นะคะพหลโยธิน คอนโดนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเทพรักษ์นะคะ ด้านหน้าเยื้องๆกันก็จะตัดกับในส่วนของถนนพหลโยธินนะคะ แขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนนะคะ ทุกคนค่ะ คอนโดนี้อยู่ใกล้ในส่วนของ บี ที เอส ด้วยนะคะ สถานีสายหยุดส่วนต่อขยายหมอชิดสะพานใหม่คูคตค่ะ และยังใกล้ในส่วนของทางด่วนนะคะ เส้นรามอินทราอาจนรงค์ค่ะ ใกล้ห้างบิ๊กซีสะพานใหม่โลตัสหลักสี่ค่ะ และไม่ไกลจากวงเวียนบางเขนมากนักนะคะ วัดภาษีมศรีปทุมมศรีมเกษตรเซ็นทรัลรามอินทราค่ะ ทุกคนค่ะ และยังใกล้ในส่วนของโรงพยาบาลนะคะ ในย่านนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโรงพยาบาล ซี จี เอส นะคะ โรงพยาบาลภูมิพลค่ะทุกคนค่ะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาห้องนะคะ ในย่านนี้แนะนำมาดูห้องนี้กับน้องฟ้าได้เลยค่ะอ๋อและที่สำคัญนะคะคอนโดนี้นะคะ ตอนนี้นะคะกำลังมีทางนะคะ ด้านหน้าเนี่ยกำลังก่อสร้างที่จะเชื่อมถนนนะคะ ไปต่อในส่วนของเชื่อมถนนวิภาวดีนะคะ ต่อไปก็จะทำให้สามารถเดินทางออกถนนวิภาวดีได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ใครที่ใช้สนามบินอยู่เป็นประจำเนี่ยโอ้โหรับรองว่าเดินทางได้สะดวกแน่นอนค่ะ และนะคะวันนี้นอกจากจะขายต่ำกว่าราคาประเมินแล้วนะคะ เราก็ยังฟรีในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะคะ ภายในห้องให้ลูกค้าเลยนะคะ เรียกได้ว่าครบมากๆเลยนะคะ บางชิ้นนี่คือไม่ต้องซื้อนะคะ สามารถแบบเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะ เดี๋ยวน้องฟ้าพาดูนะคะ ว่าภายในห้องเนี่ยมีอะไรให้บ้างนะคะ ประตูเป็นแบบ digital door lock นะคะ สามารถเปิดได้ด้วยรหัสแล้วก็คีย์การ์ดค่ะ ถัดมามุมนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอร์นะคะ มีแอร์ให้ค่ะ พื้นที่นั่งเล่นมีแอร์ให้หนึ่งตัวค่ะ อันนี้เป็นชั้นวางทีวีนะคะ แล้วก็สามารถเก็บรองเท้าได้ด้วยนะคะ ถัดมามุมถัดมาก็จะเป็นในส่วนของโซฟาค่ะ มีให้นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ มุมนี้ก็สามารถเสียบปลั๊กได้ด้วยนะคะ มีที่เสียบปลั๊กให้นะ และถัดมานะคะ น้องฟ้าจะพาไปดูในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็จะติดกับในส่วนของพื้นที่ที่เป็นครัวนะคะ ห้องนอนประตูแบบปิดมิดชิดแบบนี้เลยนะคะ ภายในห้องนอนบริเวณกว้างใหญ่ค่ะ รับรองว่าเข้ามานอนแล้วอยู่แล้วไม่อึดอัดแน่นอนนะคะ มีเตียงขนาดห้าฟุตให้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ หน้าต่างตรงนี้บานนี้สามารถเลื่อนเปิดได้นะคะ รับลมรับอากาศข้างนอกเข้ามาได้เลยค่ะ และยังมีในส่วนของผ้าม่านให้ด้วยนะคะ สองชิ้นค่ะ โต๊ะนะคะมีให้หนึ่งตัวค่ะ สามารถเคลื่อนย้ายไปวางตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตู้เสื้อผ้าความสูงตั้งแต่พื้นจรดเพดานแบบนี้กันเลยทีเดียวนะคะ ภายในห้องนอน ทุกคนค่ะ จากที่น้องฟ้าสัมผัสนี่คือกว้างมากค่ะอ่าแล้วก็ built-in ชั้นวางทีวีนะคะ แล้วก็มีแอร์ให้ค่ะ แอร์ทั้งหมดทั้งมวลภายในพื้นที่ห้องนี้ก็คือมีอยู่ สอง ตัวนะคะ ก็คือในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องนอน แล้วก็พื้นที่ที่เป็นห้องนั่งเล่นค่ะ ถัดมาน้องฟ้าพาชมในส่วนของโซนครัวกันนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีประตูบานสไลด์แบบนี้นะคะ กระจกกั้นนะคะ เลื่อนให้สามารถเลื่อนปิดได้เวลาเราประทานอาหารนะคะ กันกลิ่นเข้ามาภายในห้องค่ะ มีในส่วนของเคาน์เตอร์นะคะ ล้างจานให้นะคะ เรียบร้อยขนาดใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็ built-in ชั้นวางต่างๆนะคะ สามารถเก็บจานช้อนส้อมได้เยอะค่ะ และมีตู้เย็นให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะ มีตู้เย็นให้นะ แล้วก็ระเบียงห้องนี้มีระเบียง มีประตูบานสไลด์เลื่อนเปิดปิดแบบนี้ให้ แล้วก็มีติดตะแกรงให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นแอร์ อ่า แล้วก็ระเบียงกว้างนะคะ ห้องนี้อยู่ชั้นหกนะคะ ทุกคน คอนโดนี้มีทั้งหมด แปด ชั้นนะคะ แล้วก็ถัดมาน้องฟ้าจะพาไปชมในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องน้ำกันต่อเลยนะคะ ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงข้ามกับโซนที่เป็นพื้นที่นั่งเล่นนะคะ ชักโครก เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ แล้วก็ฉากกั้นกันน้ำกระเด็นแบบนี้นะคะ เวลาเราอาบน้ำกันน้ำกระเด็นเนาะ แล้วก็มีในส่วนของ กระจกแต่งตัวนะคะ อ่างล้างหน้าค่ะ ราวแขวนผ้าค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะคะ ห้องของคอนโดนะคะที่จะซื้อนะคะ แล้วก็เป็นห้องที่แบบว่าต่ำกว่าราคาประเมินด้วยนะคะ ห้องนี้ราคาดีมากๆเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ซื้อห้องนี้ทักเข้ามาสอบถามนัดดูห้องกับน้องฟ้าได้เลย เดี๋ยวน้องฟ้าจะฝากลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้น้องฟ้าต้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ